แล้วก็มา เรียนที่กรุงเทพ ทำไมก็ได้ แล้วก็บรรยากาศเนาะหมอชิด นี่จะเดินทางกลับบ้านด้วยรถ โดยสารหมอชิดนะไปศรีสะเกษอำเภอขัน ก็บรรยากาศเป็นเช่นไร เราจะพาทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศการเดินทางกลับศรีสะเกษอำเภอขันบ้านเรานะ
นะ
<laughs> อ่านี่สะพานในกรุงเทพ
เอา โอเคโอเคไม่ใช่ปัญหา จ้าโอเคโอเครู้เรื่อง
อืม
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคครับผม ครับครับไม่เป็นไรสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
อ๋อ งาน cancel ตรงนี้ งาน cancel
เคยเข้ากรุงเทพละตั้งแต่ไปอยู่เป็นเจ้าวาดแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ได้เข้านานแล้วนะครับ
ไม่ไม่เข้านานนะเกือบจะยี่สิบปีแล้ว
เนี่ยครับ
<laughs> ไม่เคยเข้า
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งรถตู้นะครับ
อ๋อรถทัวร์
ฝั่งนี้ฝั่งรถทัวร์ครับ
รถทัวร์
ครับผม
ไม่เคยเข้ากรุงเทพนานแล้ว
เขาจะแยกฝั่งกัน
ไปฟังกันเนาะ
ครับผม
รถโซ่ก็วิ่งออกจังหวัดใกล้ๆแถวปริมณฑลใช่ไหม
ใช่ครับ
เออท่าสาย
ชลบุรีระยองอะไรพวกนี้แล้วก็สระบุร
ละบุรี
ีลพบุรีเนี่ยครับ อันนี้ทางใหม่นะ
ถ้าจะไปต่างจังหวัดก็รถทัวร์
ใช่ครับผม อันนี้ยังยังยังไม่ได้ตั๋วเนาะ ถ้ายังไม่มีตั๋วก็ต้องขึ้นชั้นสองครับผม
จะสอง
โอ้ ต่างจากเมื่อก่อนไหม
อะไรนะ
ต่างจากเมื่อก่อนไหมเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ต่างมาก
<laughs>
<laughs> ต่างเยอะมากเลย สิมันต่างกันยี่สิบปีที่แล้วเอ้ยสิบเออ
ครับผม
ตั้งแต่เมื่อปีห้าศูนย์นะที่ไปเป็นเจ้าวาด
ครับ
ปีสี่แปดไหมปี
โอ้สี่แปดนู่นเลย
สี่แปด
นี่ครับหมอชิดนะครับนี่
โอ้ ก็จิต
เป็นชั้นสองเลยครับ
นั่นบรรยากาศเออ นี่มาถึงหมอชิดแล้ว เราเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ก่อนมจรอยู่ที่วัดมหาธาตุเดี๋ยวนี้ก็
อ๋อวัดมหาธาตุไหน
เออ
บางเขนหรือตรงไหน
วัดมหาธาตุเนี่ยสนามหลวงนะ
อ๋อนู่นน่ะวัดมหาธาตุ
ที่ธรรมศาสตร์ทางนั้นนะ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
เราเราทานพระเจ้าพระเจ้า
ไอ
เฮ้ยมาถึงแล้วหมอชิดนะ
ครับผมนี่เลยประตูทางเข้านี่เลยครับ
ประชาชนคนไทยกำลัง ความเคารพ ธงชาติมา
ก็แล่นมาหากันเรื่องยาทั้ง เตียงเงินเนี่ยบ่มีเงินก็แล่นมาหาบอก โอนแล้ว แต่ว่าให้แต่โหลดเล็กน้อย ก็ผมบ่อยากบอก ยานั่นอีกแต่มันมันเหลืออด แต่มันเหลืออดก็เลยบอก
บรรยากาศสถานี ขนส่งหมอชิต ที่จะไป
หรือผู้โดยสารคุณรัตนาเดินทางไปสกลนครนะครับ
สถานี ผู้คนก็คึกคัก
คุณรัตนาเข้าไปสกลนครนะครับชานชาลาหมายเลขหนึ่งร้อยหกนะครับ
รถก็เยอะแยะ
คุณรัตนาเขาเดินทาง